สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัตจัดไปก็จะมาพูดคุยถึงการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายทางไปรษณีย์หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศวิธีการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้สมัครนั้นปฏิบัติและเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สมัครอีกทั้งเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดมีรายละเอียดอย่างไรมาดูเลยนะครับ ประเด็นแรกนะครับที่ผู้สมัครนั้นนะครับ ก็คือสามารถยื่น บัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดด้วยวิธี หนึ่ง ยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียน สอง ยื่นทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมลนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอีเมลของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ละจังหวัดนั้นต่อมาครับ ให้ถือว่าวันที่บริษัทไปรษณีย์ไทยประทับตราเป็นวันที่ ยื่นต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือวันที่ส่ง ทาง อีเมลนะครับเป็น วันที่ยื่นต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ผู้สมัครนั้นนะครับระหว่างยื่นไปแล้วอาจจะมีเอกสารต้องแก้ไข มีเอกสารต้องเพิ่มเติมเข้ามานั้นผู้สมัครสามารถแก้ไข หรือจัดส่งเอกสารเพิ่มเติมได้ นะครับนอกจากนั้นนะครับ การยื่นแก้ไข การจัดส่งเพิ่มเติมนั้น จะต้องกระทำภายในระยะเวลา เก้าสิบ วัน นับจากวันเลือกตั้ง เน้นนะครับว่าการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในทางไปรษณีย์หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลจะต้องดำเนินการยื่นแก้ไข หรือเพิ่มเติมเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้องตามความเป็นจริงภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันเลือกตั้งซึ่งเป็นไปตามกฎหมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่านผู้สมัครที่อยู่ห่างไกลและเพื่อป้องกันนะครับการสุ่มเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้าโชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ